เรียนท่าน ปรีชาจ่าสิงห์นะครับผู้ทรงวุฒิ นะครับท่านคณะกรรมการ นะครับท่าน ชัยภูลยศรุ่งเรือง แล้วก็ท่านรองทุกท่านนะครับวันนี้นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่นเขตสี่นะครับก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ชื่นชม นะครับชื่นชมท่านท่านรองทุกท่านวันนี้คณะกรรมการทุกท่านมา หรือว่ามาโคชชิ่งให้กำลังใจ นะครับ มีข้อเสนอแนะนะครับในการที่จะ เสริมคงไม่มีซ่อมนะท่านครับ <laughs> ซ่อมเสริม <laughs> ไม่ซ่อมนะครับซ่อมในจุดจุดที่เป็นจุดอ่อนจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆท่านรองทุกท่านนะครับก็ผมก็ได้เป็นคณะกรรมการในการ นะครับเยี่ยม นะครับที่เป็น วิทยากรในคณะทำงานเก่งกว่าท่านผอ. ยุคเดิมๆยุค หนึ่งจุดศูนย์ นะเพราะว่าท่านรองเป็น ยุคยุค สี่จุดศูนย์ แล้วแล้วก็ ห้าจุดศูนย์ แล้วเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ ท่านรองผู้ในการสถานศึกษาก็เป็นบุคคลสำคัญ นะครับ นะเป็นบุคคลสำคัญที่ในการช่วยช่วยงานทุกคนผ่าน ผ่านมาผ่านการเป็นรองมาก็จะเห็นว่าหน้าที่ของท่านรองท่าน ท่านปรีชาจ่าสิงห์ท่านพูดเสมอว่า นะครับ การเป็นรองก็คือเป็นบุคคลที่เตรียมความพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับเหมือนกับผมนะครับเป็นรองผอ.เขตก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นผอ.เขตก็คือพร้อมทุกอย่าง นะครับเรียนรู้ศาสตร์และศิลป์ นะครับ ตามที่ของผู้บริหารการบริหารจัดการศึกษา ภายในสถานศึกษาข้อที่สามเป็นผู้บริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นะครับข้อที่สาม แล้วข้อที่สี่ก็คือมี มี ด้านความสัมพันธ์ชุมชนและก็เครือข่ายก็คือ connection ท่านท่านรองก็เป็นถือว่าเป็นมือขวาของท่านผู้ในการสถานศึกษา นะครับในการบริหารงานวิชาการและอื่นๆมอบหมายงานสำคัญที่จะ ท่านที่สองท่านสุริยาอินจันทร์นะครับ ท่านผู้ในการโรงเรียน นะครับ บ้านหนองโกนะครับเป็นประธานของประธานเป็นประธานกลุ่มแล้วก็เป็นประธานของประธานกลุ่ม เป็นท่านต่อไปก็คือท่านผู้ในการกนิกาซาหยองนะครับ ว่าที่ผู้ในการเชี่ยวชาญนะครับ ผู้ในการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง ผลนะครับท่านศึกษานิเทศคุณพี่ถาวรผาบสิมมา คุณพี่อนงลักษณ์ศรีเวียงราช ผู้ในการวราพรเทียจันทร์นะครับ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาศึกษาขอนแก่นเขตสี่ คณะโค้ชชิ่ง ท่านผอ.ชัยภูมิยศรุ่งเรือง แล้วก็น้องๆรองผอ.ทั้งแปดท่านนะครับ เราบรรจุวันที่เก้าตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับถึงวันนี้ก็หกเดือนเศษๆเนาะ ในการทำหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ เมื่อกี้ท่าน รอง วิโรจน์ขอไผ่ท่านเกริ่นนำได้ครบทุกเรื่อง ผมค่อนข้างโชคดีได้มีโอกาสได้ทำงานกับท่านวิโรจน์ หลายครั้งหลายคราว ถือว่าท่านเป็นคัมภีร์เดินได้ ท่านบุคลิกคล้ายๆกับท่านสายันผายน้อย คือฟังแล้วไม่เบื่อ มาเป็นครูสายก็สอนอยู่ เจ็ดปี นะครับ เป็นผู้อำนวยการอยู่ยี่สิบเอ็ดปี
เรียนท่านประธาน กรรมการที่ปรึกษานะครับโคชชิ่ง การประเมินผลสัมฤทธิผล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครับท่านวิโรจน์ขอไผ่ครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ท่านผู้อำนวยการปรีชาจ่าสิงห์ ท่านผู้อำนวยการสุริยาอินจันทร์ ท่านผู้อำนวยการกนิกาสายองและท่านศึกษานิเทศถาวรผาสินมาท่านศึกษานิเทศอนงลักษณ์ศรีเวียงราช แล้วก็ท่านวราพรเพียจันทร์นะครับ ผู้อำนวยการ ฝ่ายส่งเสริมนะครับแล้วก็คณะผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมนายวัชรินทร์ประไวยรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาล เขาสวนกวางนะครับและ
ครับผมผม นายอภินัทนาเราครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสวนกวางครับ ท่านผู้รู้บอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ แต่สิบมือคลำยังไม่เท่าประสบการณ์จากผู้รู้ที่ชี้ช่องทางให้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการ โคชชิ่งพี่เลี้ยงของเราที่มี มากไปด้วยประสบการณ์ เป็นแบบอย่างที่ดี ที่เขาบอกว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนท่านมาให้คำชี้แนะเรา เราขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ จะได้นำเสนอนะครับการ ปฏิบัติงาน ตามหน้าที่รองผู้อำนวยการนะครับผ่าน วี ที อาร์
วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง จังหวัดขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ สี่ ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์
ก็ของเราทั้งสองคนนะครับ เนื่องจากว่าใช้เวลาพอสมควรเพราะเราทำ วี ที อาร์ ร่วมกันนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอให้ท่านคณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอแนะครับ ขอบคุณครับ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นาที อ่า จริงๆแล้ว ทั่วไปเนี่ยเขาบอกทำ วี ที อาร์ นำเสนอเนี่ย ความสนใจของบุคคลทั่วไปไม่น่าจะเกิน สิบห้า นาที นะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนมีอายุเหมือนผมเนี่ยประมาณ สิบ กว่าเศษๆเพราะฉะนั้นต้องบีบ เนื้อหาข้อมูลทั้งหมดให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด มันจะโยงไปถึงเวลาเราไปสอบ ถ้าเขาบอกว่า เอกสารไม่เกินสิบหน้า ถ้าเราทำเกินสิบหน้าเขาจะอ่านแค่สิบหน้านะ ถ้าถ้าเกินนั้นเขาไม่อ่าน นะครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าเรามาโคชชิ่ง มาแนะนำ มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หลังจาก เลิกตรงนี้จะเพิ่งกลับพวกเราเนี่ย เอา วี ที อาร์ ของแต่ละคนแต่โรงเรียนมาเปิดใหม่ เปิดใหม่คอมเมนต์กัน คือเราไม่มีการแข่งกันที่หนึ่งที่สองที่สาม แต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วเขามีการ ให้คะแนนนะ ถ้าแปดสิบขึ้นก็เราได้ในระดับที่ดีเยี่ยมดีมาก